ทีมสี่
สวัสดีค่ะน้องนีวันนี้เรามาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เรามามัดจุดค่ะเดี๋ยวเราจะไปแปะสีแดงกัน
แปะสีแด
สีแดงนะคะมีจุดโคมกับอยู่ฝั่งหันหน้าเข้าจุดโคมกับจุด
ง
คนนั่ง
มี มีจุดโคมกับจุดคนนั่งใช่ไหมคะจุดโคมจุดสีอะไรคะ
โคมน่าจะเป็นสีแดงค่ะโคมสีแดงโอ้นี่ดูกางเกงนี้ดิ
คนนั่งสีเหลือง
ใช่นั่นแหละร่องรอยของความตั้งใจ ขอแดงด้วยดิ
ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอที่งดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจางถ้าเธอนั้นจะไม่มองมาคอยดูว่าจาคงหมดการนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาราวาชมเอ่ยช่องงามมารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งระทึงใจแต่เพียงนิดเดียวสมัครพิรมรักใครผู้พันหัวใจ ไม่มีร้างราดังคำลือเรื่องหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวก็ซาบซึ้งถึงวิญญาณรำพึงคอยพาคนนึงถึงอาจิน